คุณเคยรู้สึกว่าบ้านคุณร้อนเกินไปหรือเปล่าครับ หรือว่าบางครั้งมีเสียงรบกวนจากภายนอกนะครับทำให้เรานอนไม่หลับนะครับ วันนี้พี่ดนัยมี option พิเศษนะฮะที่จะทำให้บ้านคุณนะฮะป้องกันทั้งความร้อน ป้องกันทั้งเสียงรบกวนที่จะเข้ามารบกวนคุณในเวลาหลับนอนตอนกลางคืนได้ สินค้าน่าใช้แค่ไหนเดี๋ยวตามพี่ดนัยไปชมกันเลยครับ และฉนวนกันความร้อนของแบรนด์ ROCKWOOL นะครับยังมีทั้งแบบผนังนะครับและก็มีทั้งแบบฉนวนติดฝ้าเพดานทำให้คุณมั่นใจรอบบ้านได้เลยว่า สามารถป้องกันความร้อนและก็เสียงรบกวนได้อย่างแน่นอน ฉนวนกันความร้อนของแบรนด์ ROCKWOOL นะครับยังสามารถป้องกันความร้อนได้มากถึง 6 เท่า สามารถประหยัดไฟได้ถึง 60%และที่สำคัญทำให้บ้านของคุณเงียบขึ้นนั่นเองครับ อีกหนึ่งประเด็นสำคัญนะครับแบรนด์ ROCKWOOL สามารถสะท้อนความร้อนได้มากถึง 95%นะครับและยังลดอุณหภูมิในห้องได้มากถึง 3 องศาเซลเซียสต้องบอกว่าโคตรเยี่ยมเลยครับ และสิ่งที่ดีที่พี่ดนัยชอบมากเลยนะครับ คือไม่ติดไฟง่ายนะครับ และยังทนความร้อนได้มากจนถึง 1,000 องศาเซลเซียสนะครับ
Wow.
ส่วนเรื่องการดูดซึมของน้ำนี่ยิ่งต่ำมากๆนะฮะยิ่งป้องกันการเกิดเชื้อราได้เป็นอย่างดีด้วย ฉนวนกันความร้อนคุณภาพสูงแบบนี้นะฮะอย่างแบรนด์ ROCKWOOL นะครับหาซื้อได้แล้วนะครับที่ HARDWAREHOUSE ทุกสาขานะครับหรือท่านไหนไม่สะดวกนะฮะเดี๋ยวพี่ดนัยจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างกดเข้าไปนะครับรับรองว่าเรามีบริการจัดส่งให้จนถึงหน้าบ้านของลูกค้าทุกท่านเลยครับ ส่วนการติดตั้งนั่นก็ง่ายนะครับ สามารถทำเองได้ที่บ้านนะครับ แถมราคายังสบายกระเป๋าอีก ตารางเมตรละ100กว่าบาทนั่นเองครับ และนี่นะครับก็คือทางเลือกอีกหนึ่งทางนะครับของพี่น้องชาว HARDWAREHOUSE นะครับที่ต้องการให้บ้านของคุณเงียบสงบเย็นสบาย นั่นก็คือ ROCKWOOL นะครับมีจำหน่ายแล้วที่ HARDWAREHOUSE ทุกสาขามาซื้อกันเยอะๆนะครับ ROCKWOOL กันร้อนกันไฟกันเสียง หาซื้อได้แล้วที่ HARDWAREHOUSE ทุกสาขา